เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน best evil นะครับรายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Ro-Ghoul นะครับคุณผู้ชมอ่ะวันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับกับเกมวันพงวันพีซกันเยอะแยะมากมายนะครับก็วันนี้เรามาเล่นอ่า อ่าเกมจากอนิเมะสุดดังนะครับจากญี่ปุ่นนะครับโตเกียวกูลกันบ้างนะครับก็ผมไม่ค่อยได้ลงซีรีส์นี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่า <laughs> มันฟาร์มยากก็เลยแบบแอบไปฟาร์มมานิดนึงแล้วนะช่วงนี้ก็ระบบเทรนเนอร์เข้ามาก็ฟาร์มง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสุ่มสีให้กับ เจ้าคากุเนะ Takizawa อันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะได้สีดำหรือไม่นะครับก็ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น Ro-Ghoul เท่าไหร่แต่ก็อยากเล่นนะก็พอรู้บ้างว่าสีอะไรที่มันหายากนั่นก็คือสีดำใช่ไหมอาจจะเป็นดำแดงดำม่วงดำดำอะไรก็ก็ได้ที่มีดำใช่ไหมถ้าคือมีดำแล้วก็คือมันหายากแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับไปสุ่มพร้อมๆมาเลยนะครับจะให้ไอ้คากุเนะ Takizawa เนี่ย นะคุณผู้ชมมันได้ <laughs> แผงฤทธิ์สักทีนะครับแบบโหดๆไปเลย อ่ะตอนนี้เห็นว่านะครับ อ่าเขาเรียกอะไรคาคุจาของ Takizawa กำลังจะมานะครับแต่ไม่รู้มาตอนไหนเหมือนกันนะก็เขียนไว้หนึ่ง หนึ่งพันล้าน อาร์ ซี บ้าไปแล้วนะใครมันจะฟาร์มถึงนะเอออันนี้น่าจะตั้งไว้เผื่อๆนะครับแบบ หลอกหลอกดาวอ่ะเออแบบให้ให้อยากได้ไว้ก่อนว่า ไอ้คาคุจานี้มันต้องโหดแน่แน่นอนอะไรอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมเออตอนนี้ก็ขอบคุณน้อง No Name Slayer นะครับที่ไอดีมารีวิวนะครับน้องริวนะก็ฟาร์มก็ฟาร์ม อาร์ ซี จนถึงห้าล้านแล้วนะครับเห็นว่าถ้าเกิดมาเนี่ยน่าจะห้าล้าน อาร์ ซี นะครับสำหรับอ่าร่างคาคุจานะครับ โอเคคากุเนะออกมานี่ครับขนาดคากุเนะยังสวยขนาดนี้ <laughs> แต่ชุดนี้เขาแบบดูเข้ากับคากุเนะเขามากเลยนะ แบบเปื้อนเลือดเหมือนไปฆ่าใครมานะครับเนี่ย ฮึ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 จะหนีเหรอ หนีไม่พ้นหรอกเว้ยเอาดิโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่สุ่มสีกันเลย เฮ้ยมีคนมา เฮ้ยจะเอาเหรอวะจะเอาเหรอวะ <laughs> ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะคุณผู้ชมถ้าเกิดผมเล่นกากก็ขอไปด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้เล่น Ro-Ghoul เท่าไหร่ มามาดิมาดิมาดิ มาดิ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 ผมเล่นไม่เก่งคุณผู้ชม ได้เท่านี้ก็รู้แล้ว <laughs> โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่สุ่ม สีแล้วกันนะที่ขายคากุเนะนั่นเอง นายเป็นใครนายเป็นใครแต่ว่า skill มันโกงมากนะ ผมคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดคาคุจามันมามันจะโหดขนาดไหนนะเจ้า Takizawa นะก็ Takizawa เนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นตัวที่มัน มันเป็นเพื่อนกับ อัลมอนด์นะคุณผู้ชมมาโดอัลมอนด์มันเป็นพวก ซี ซี จี ตอนแรกมันเป็น ซี ซี จี แล้วก็เหมือนว่ามันจะโดนใครสักคนฆ่านะครับแล้วก็ ถูกเอาไปเขาเรียกอะไรไปรักษาแต่โดนฝังด้วยเซลล์ของกูนะครับแล้วเซลล์ที่มันถูกฝังใน Takizawa เนี่ยก็คือเซลล์ของนกฮูกก็คือ ไอเอโตะนะครับเอโตะนกฮูกนกฮูกนกฮูกตัวพ่อมันชื่ออะไรนะโยโยชิมุระใช่ไหมเออนั่นแหละมันเอาเซลล์ของโยชิมุระมาให้ Takizawa อ่าเขาเรียกอะไร ฟักตัวนะครับ ก็เลยกลายเป็นอันเนี้ย เป็นนกฮูกนะครับ เป็นพลังของนกฮูกนะ ตอนนี้พลังของนกฮูกแบบเกลื่อนเหลือเกิน <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มสีกันเลยแล้วกัน มาดูกันสิว่าผมจะได้สีอะไรบ้างนะครับ ในวันนี้นะ จะเกลือหรือไม่นะครับ เดี๋ยวถ้าเรื่องเกลือเนี่ยผมขออัญเชิญความเกลือทั้งหมดที่มีนะครับ ไปให้อีดิตี้เลยนะครับ <laughs> เขา ยอมกันเลยครับอีดิตี้คนนี้ครับ เขาราชาเกลือจริงๆนะครับ ก็นะ ขอความเกลือทั้งหมดไปสู่อีดิตี้ แล้วเราจะมีแต่ความเขาเรียกอะไร ความอิ่ม อิ่มเอิบสมบูรณ์ ได้แต่ <laughs> ให้ดีแบบสมครั้งเดียวได้สีดำเลยอย่างนี้ก็ดีนะครับนะ <laughs> โอเค นะกำลังนินทาคุณฟ้องครับ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเอ่อของผมมันอันไหนวะอันนี้ครับผม เซโด Takizawa นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มสีกันเลยนะ กด ที่อันนี้ก่อนใช่ไหม อ่ะ Random Color นะครับ ก็ตอนนี้มีเอ่อ อาร์ ซี อยู่ ห้าร้อยสี่สิบ อาร์ ซี นะครับคุณผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ อาร์ ซี พูดผิด ขอไป <laughs> Robux ห้าร้อยสี่สิบ Robux นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ สุ่มไม่หมดเลยนะ ไม่ไม่ไม่ใช่หมดดิ สุ่มจนกว่าจะได้เอ่อ สุ่มจนกว่าจะได้สีดำอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บหนึ่งว่ามัน เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าครั้งละสิบห้าใช่ไหม ห้าร้อยสี่สิบหารสิบห้า ก็จะได้ทั้งหมด อุ้ยสามสิบหกครั้งเลยเหรอ ในสามสิบหกครั้งคุณผู้ชมว่า ผมจะได้สีดำก่อนไหม ถ้าได้ก่อนก็คือเราหยุดเลยนะ เออ เอาตามนั้นก็คือจุดประสงค์ของเราจะ หาสีดำนะครับคุณผู้ชม โอเค อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน ครั้งแรกครับ ไป ฮึ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ดูดิ สีดำไหม สีดำ อื้อฟ้าขาว ขาวฟ้าครับผม โอ้โห แต่มันสวยไม่เบานะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ค่อยได้เล่น Ro-Ghoul เท่าไหร่ไง แต่ผมไม่รู้ว่ามันมันหายากหรือเปล่า แต่ว่าผมว่ามันสวยนะ เออ สุ่มต่อไปครับ ดูที่สีอะไร สีอะไร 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 คุณผู้ชมทาย สีอะไร สีดำแน่นอน ฟึบ เขียวมาแต่ไกลครับผม เขียวอะไรเนี่ย เขียวเหลือง เขียวเหลืองนะคุณผู้ชม โห อย่างกับแม่ตานี โอเคครับ สุ่มต่อไป วันนี้เราต้องไม่เกลือผม สามสิบหก ครั้งนะ ใน สามสิบหก ครั้งเราจะต้องได้บ้างเลยสีดำ มาดิดำ อื้อหือ สีเหลือง เหลืองชมพู โอ้โห เหลืองชมพูก็มาครับ ขอสีที่มันน่ากลัวน่ากลัวหน่อยดิ ขอสักสี ดำอะไรก็ได้ ดำแดง ดำแดงก็น่าสนใจนะเว้ย ฟึบ โอ้โห สีส้มเหลืองครับคุณผู้ชม เอาเรื่องว่ะ แต่ส้มเหลืองมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวขอดู skill นิดนึง ผมไม่รู้เหมือนกันว่า skill มันเปลี่ยนสีไหมเอ้ย skill เปลี่ยนสีด้วยเหรอวะ เออ อันนี้ผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่ค่อยเล่น Ro-Ghoul ตามที่บอก เอ้า มีใครมา อ๋อ มีเพื่อนมานะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตอนใช้ skill มันสีส้มๆใช่ไหม ตอนเป็นสีดำนี้น่าจะสวยเอาเรื่องอยู่นะครับ อ่ะ สุ่มต่อเลยครับ เราจะไม่รอช้า ต้องมาแล้วแหละ สีดำอ่ะต้องมาแล้วแหละ หลายอันแล้วเนี่ย หลาย Robux แล้วเนี่ย จะเกลือหรือเปล่า โอ้โห สีฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าเหรอวะ <laughs> ผมไม่รู้ผมจะเรียกยังไงดีนะ สีครามก็ไม่ใช่ ฟ้าฟ้าแหละถูกแล้ว โอเค สุ่มต่อไปเลย วันนี้ขอไม่เกลือนะครับ ขอไม่เกลือ บอกแล้วความเกลือที่มีทั้งหมดเอาไปให้อีดิตี้เลยนะครับ อีดิตี้เขาขอรับไปทั้งหมดนะครับ <laughs> เป็นราชาเกลือแล้วต้องเป็นให้สุดนะเว้ย โอเค สีดำ อื้อหือ ฟ้า ฟ้าขาวครับ โอ้โห คุณผู้ชม ไปต่อครับ ไม่รอช้าผมขอ ขอสีดำพี่ พี่ ขอสีดำ ถ้ามึงไม่ให้กู กูจะฆ่ามึง ไอ้บ้า <laughs> เดี๋ยวนะ อยากไปหรือไง แต่มันตีไวมากเลยนะ คากุเนะของไอ้ตัวเนี้ย เอาไว้อยู่ไหนละ ตกใจนึกว่าผมไปกดซื้อทับของเขาไปแล้วนะครับ ตกใจหมด <laughs> แต่มันต้องขึ้นให้กดยืนยันก่อนใช่ไหมเออ โอเคครับ สีอะไร สีดำ ไม่ ไม่ดำอ่ะ มันไม่ดำสักทีนะผู้ชม โอ้โห สีดำมันหายากขนาดนี้เลยเหรอวะ เนี่ยครับ ผมได้รับรู้ถึงความหายากของมันนะครับ เดี๋ยว ไอ ดี ผมผมก็จะไปสุ่มอีกทีนะครับ ตอนนี้กำลังปั้น อ่า คากุเนะของคาเนกิอยู่นะครับ นะ ตอนนี้ก็ได้เพิ่งฟาร์มมาได้ สองล้าน อาร์ ซี เอง เดี๋ยวเอาให้ได้สัก เจ็ดล้านห้านะครับ <laughs> ได้อะไรนะ หาง ไอหางแมงมุม เออ ได้หางแมงมุมมาเล่น มาไล่ตบเด็กบ้าง อะไรบ้างอย่างนี้นะ เออ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็น Takizawa นะครับ ตอนคาคุจามา โอเค สีดำ เฮ้ย สีน้ำเงินว่ะ ยังไม่ใช่ครับผม ยังไม่ตอบโจทย์นะ วันนี้เราต้องการสีดำครับผม จนหมดไปเลยอ่ะ ห้า ห้าร้อยสี่สิบ Robux นะครับ ถ้าได้ก่อนก็หยุด แต่ผมดูแล้วน่า น่าจะนานนะครับ <laughs> ตอนนี้เริ่มเห็นแววเกลือแล้วนะครับ ความเกลือยังไม่ละลายออกไปจากชีวิตของเรานะครับ เกือบดำ <laughs> สีน้ำเงินว่ะ มันต้องดำแดงแล้วเหรอเพื่อน ดำแดงเนี่ยผมชอบครับ ดำล้วนอ่ะ ดำล้วนก็ได้แล้ว เฮ้ย ดำให้ อุ้ย เกือบดำไหวบ้า หลอกให้ตกใจ เห็นควันมาแต่ไกล สีอะไร สีราชา ถุย เอ้ย สีม่วงว่ะ ม่วง ม่วงม่วงอ่ะ ม่วงม่วง น้ำเงินม่วงอ่ะ เออ มันต้องมาแล้วแหละ สักอันหนึ่งก็ยังดี เอ้ย สีน้ำตาลส้มว่ะ โอ้ มันได้ยากจริงๆนะคุณผู้ชมเนี่ย สีดำ ต้องมาแล้วแหละ มาแล้วแหละ โอ้โห ยังไม่มาผมสีฟ้า ยาวไป ยาวไป ยาวไปครับผม ยาวไป อ่ะ ดำไหม ยังไม่ดำโอ้สีอะไรเนี่ยขาวล้วนเหรอวะ ไม่ใช่ขาวดิ อันนี้มันสีครีมสีออกสีเนื้อนะครับ มองไม่เห็นกันเลยทีเดียว ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะต้องแบบมันสว่างสว่างเกินไปเนี่ย มันต้องแบบสีมืดๆเข้มๆหน่อยได้มีลวดลายเฮ้ยแดง แดงเขียวครับ สีมันมีกี่สีเนี่ยทั้งหมดในเกม Ro-Ghoul นะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่ามีกี่สีแล้วก็มีเว็บสำหรับดูหรือเปล่า ไว้ตรวจสีอุ้ยสีเขียว โห คุณผู้ชมดูไฟมันดิแสงไฟมันแบบเขียวจ้าเลยนะครับ ตามพื้นเลย ขอสีดำอย่างเดียวครับ สีอื่นเราจะไม่สนใจนะครับ เราจะทำเมินนะครับทำเมินเหมือนเราไม่รู้จักกัน ดำไหมโอ้เกือบดำว่ะ แหม ดูแล้ววันนี้น่าจะเกลือนะครับ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือสองร้อยสิบ Robux ครับคุณผู้ชม มันต้องมาแล้วแหละเพื่อน ห้าร้อย Robux เลยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอ ใช่เปล่า มันใช่เรื่องเปล่า อุ้ยขาวขาวอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิขาวชมพู ขาวชมพูก็มา อ่ะถอดหน้ากากหน่อยเผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นนะครับ เผื่อเขาไม่รู้ไงว่าเราเป็นแบบ เฮ้ยเราเป็นกูนะ เออเราเป็นกู สวัสดี เปิดคากุเนะโอ้โห ยังไม่มา ฮีได้ยากได้เย็นจริง ต้องมาแล้วแหละงานนี้ต้องมาแล้วแหละ มาเปล่า มาเปล่า มา มาดำไหมเนี่ย ไม่ดำครับผมเทานะ เออ เห็นว่าดำมันต้องดำแบบดำเหมือนหน้ากากไอ้ตัวเนี้ย ยังไม่ดำนะครับ ขอดำ <laughs> ความดำจงมาที่ข้าเดี๋ยวนี้ อัญเชิญความดำครับผม ดำ ดำไหมเนี่ย เอ้ยไม่ดำว่ะม่วงว่ะโถเอ๋ย ม่วงชมพู คุณผู้ชมว่าจะมาไหม เออ อือหือ แต่ว่าสีนี้ก็สวยนะ ม่วง ม่วงบานเย็น โห มันยังหลายสีจังวะ มีหน้าถึงสุ่มไม่ออกมาสักที มันกี่เปอร์เซ็นต์วะคุณผู้ชม ถึงจะได้สีดำ สีนี้มาบ่อยมากเลยครับ ขาว ขาวฟ้านะครับ ออกมาเยอะเหลือเกิน มาไหมเนี่ย ไม่น่าจะมานะครับ ต้องบอกว่ามาดิ เฮ้ย เขียว เขียวขาวอ่ะ เหลืออีกหนึ่งร้อยห้า Robux แล้วคุณผู้ชมได้อีกกี่รอบเนี่ย อีกไม่กี่รอบแล้วนะครับคุณผู้ชม จะหมดแล้วตังค์ละเออเรียบร้อยครับ เกลือ ยังเกลือเหมือนเดิม อ่ะ เราจะแก้ แก้เคล็ดนะครับ โดยการไปฆ่ามอน สักตัวแล้วกัน นี่แก้เคล็ดครับบอกเลยแก้เคล็ด เคล็ดขัดยอก โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะ สุ่มต่อเลยนะ อ่ะ ถ้าเราเปิดอยู่แล้วเราสุ่มมันเปลี่ยนสีให้เลยไหม น่าจะไม่นะ น่าจะต้องปิดเปิดใหม่ใช่ไหมอ่ะ ปิดเปิดใหม่จริงด้วย โอเคครับ สีดำ ยังไม่ดำว่ะ โอเค สุ่มไปเลยแล้วกัน สุ่มทั้งแบบนี้แหละ แบบมันจะได้บักบักไง บักบักแล้วส่งสีดำให้เราฟรีๆอะไรอย่างนี้ ต้องมาแล้วแหละเพื่อน เอ้ย ดำไหมเนี่ย โอ้โห ม่วง ม่วงว่ะแม่งเอ้ย Robux จะหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกหกสิบ Robux ได้อีกสี่ครั้งแล้วคุณผู้ชม หนึ่ง อันนี้คือครั้งที่หนึ่งแล้วมาอีกสี่ครั้งครั้งที่หนึ่งมาดูดิ ป๊าบโอ้โหเหลืองครับเหลืองเหลืองนะครับ เหลืองเข้มเหลืองอ่อนต่อไปครับยังไม่ยอมแพ้ผมยังอีกสามรอบนี่รอบที่สองมาเลย ดำมันต้องมาแล้วแหละโอ้โหยังไม่มา เกลือล้วนๆครับรอบนี้นะ สงสัยคงต้องเชิญเอ่ออีดิตี้เข้ามาร่วมในคลิปด้วยแล้วแหละแล้วก็ให้ให้แบบเขาสุ่มไปด้วยนะครับเขาจะได้แบบเอ่อเขาเรียกอะไร <laughs> ซาซาความเกลือของเราลงไปบ้างนะครับ <laughs> แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองเจ้าสีดำ ยังไม่มาว่ะ อันสุดท้ายแล้วไหมเนี่ย ครั้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมถ้ารอบนี้มานะครับคุณผู้ชมต้อง คุณผู้ชมต้อง ต้องกด subscribe นะครับ <laughs> ถึงไม่มาก็ต้องกด sub นะครับ <laughs> เพื่อจะได้ดูการเกลือรอบต่อไปของผมนะครับเฮ้ยรอบต่อไปผมต้องดวงดีกว่านี้ครับ รับประกันได้สีดำเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเป็นไง เป็นไงสีขาวครับ <laughs> เรียบร้อยครับขาวหรือเปล่าเนี่ยขาวครีมครีมนะครับโอเคถือว่า นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้ หมดแล้วครับผมตังหมดแล้วนะเกลือล้วนๆครับโอเคผู้ชมก็นะยอมรับความผิดหวังไปนะครับวันนี้ ถือว่ามันไม่ใช่วันของเราแล้วกันนะครับวันหน้ามันต้องเป็นวันของเรานะครับจงมีความเชื่อนะครับแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการนะครับโอเคครับผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าก็นะครับคุณผู้ชมคลิปหน้ามาดูกันนะครับว่าผมจะมารีวิวอะไรสำหรับเกม Ro-Ghoul กันอีกนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น คาคุจา Takizawa นะครับมาเมื่อไหร่ก็จะเอามารีวิวกันเลยนะก็รอดูกันได้ก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ อืมก็ฝากน้องๆที่เล่น Ro-Ghoul ด้วยนะครับพี่ก็ไม่ค่อยได้ cast Ro-Ghoul เท่าไหร่ก็ส่วนมากจะ cast แต่วันพีซใช่ไหมก็ฝากผลงานซีรีส์ Ro-Ghoul กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ นี่ไอคนนี้มันเป็นมันเป็นคนครับผมเนี่ยมันปลอมตัวมานะเดี๋ยวผมจะฆ่ามาให้ดู มาดิ มาดิมาดิมาดิ มันปลอมตัวคุณผู้ชมมันปลอมตัว บังอาจมาปลอมตัวปลอมตัวได้ไง ปลอมตัวได้ไงปลอมตัวได้ไงตีตีตีไม่ตายตีไม่ตายตีตีตี หนีอะหนีอะหนีอะอย่าหนีดิ หนีเป็นไงความแม่นของเราระดับประการบอกเลย หนีไปไหนนี่ผมเพิ่งหัดเล่นนะคุณผู้ชม ได้ตอนนี้ไม่รู้โอเคหรือเปล่า มาดิ เออโอ้โหเรียบร้อยสู้ไม่ได้เด้อ มันใช้อาวุธของอะไรวะนั่น ไอ เอ็กซ์ เอ ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะชื่อของมันโอเคคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็จะไปหัดเล่นให้เซียนๆกว่านี้นะครับนะก็จะได้ไม่ จะได้ไม่กากนะครับจะได้มาโชว์ให้คุณผู้ชมดูบ้างนะครับสำหรับ Ro-Ghoul นะครับโอเคไปละบาย สีขาวแม่งโคตรเท่